ดูนะว่าจะดูดติดหรือเปล่านะครับได้ ติดนะครับติดนะ สวัสดีครับมาพบกับผมบี้ราชสีมาอีกเช่นเดิมนะครับ ผมได้เม็ดประคำหลวงปู่หมุนนะครับ เม็ดประคำหลวงปู่หมุนนะครับเป็นผงเหล็กน้ำพีนะครับ นะ มีคนเคยบอกผมว่า ถ้าอยากรู้ว่าเป็นของหลวงปู่หมุนหรือไม่เป็นของหลวงปู่หมุนนะครับเอาแม่เหล็กเนี่ย แม่เหล็กจะดูดติดแบบอ่อนๆเขาบอกงี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเลย นี่คือแม่เหล็กนะครับนี่คือเม็ดประคำนะ เดี๋ยวมาลองดูนะว่าจะดูดติดหรือเปล่านะครับได้ ติดนะครับติดนะ ติดนะ อันนี้ก็ติดนะ นี่เห็นไหม นี่ เดี๋ยวลองให้ดูทุกเม็ดเลยพี่นี่อันนี้ก็ติดนะครับ ไม่ได้ติดแบบติดเหล็กนะติดแบบ ดูดติดอ่อนๆนะครับพี่นะนี่นะนี่เห็นไหม นี่ นี่นะครับ ติด นะครับนี่สมัยก่อนนะครับจะบอกให้ว่า เมื่อตอนปีหกสิบถึงหกสามนะครับตอนนั้นกระแสปู่หมุนมาแรงมากนะครับ ผมเคยซื้อเนี่ยขนาดเนี้ยประมาณสิบกี่มิลเนี่ยยี่สิบมิลหรือเปล่าประมาณนี้นะพี่เนี่ยใหญ่เหมือนกันนะ ผมเคยซื้อลูกนึงเนี่ยสามร้อยห้าสิบเชื่อไหม นะ นี่เห็นไหม ดูติดนะครับติดอ่อนๆนะครับนี่เห็นไหมครับ เคยซื้อเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ย เนี่ยเคยซื้อลูกหนึ่งเนี่ยเลี่ยมพลาสติกมาห้อยคอผมเคยซื้อ <coughs> สามร้อยห้าสิบนะเคยซื้อแต่ก่อนตอนนั้นนะสามร้อยห้าสิบครับ ตอนนี้น่าจะเล่นกันอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับสองร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแล้วแต่คนขายอีกแหละครับนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเฟซบี้ราชสีมามาได้นะครับ นี่เห็นไหมดูติดนะครับดูติดนะ นี่ครับ สาเหตุที่ดูดติดเพราะว่าเขาเป็นผงเหล็กน้ำพีนะครับ เป็นผงเหล็กน้ำพีบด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 ปั่นแล้วก็มานั่งนี่แล้วก็เจาะรูนะครับโอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่น้องชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเลยนะครับสวัสดีครับ